ยังปัจฉิมพุทโธวาทปาทังมนามันเต
อันตถานิภิกขเวอมันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วายธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อาปมาเทนาสัมปาเทธา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดอายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา นี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า